สวัสดีครับพี่น้องยามแลงๆเลิกงานครับพี่น้องเนาะมื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์สิได้เมนูตำๆครับตำๆแต่เป็นตำอาหารทะเลครับปะทะอีหยังมาเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งเลยไปชมเลยครับว่าเป็นอีหยังครับพี่น้องครับ นี่ครับข้าวปุ้น แห้งมาจากนครพนมครับอันนี้เฮาได้ต้มได้ลวกแล้วครับพี่น้องอันนี้เฮาที่ กิน นี่ครับ เป็นกุ้งลายเสือครับพี่น้องกุ้งลายเสือเนาะ นี่ครับกุ้งลายเสือกับปลาหมึกกล้วยครับตัวใหญ่ๆ เฮากับที่ตำ ตำนมจีนใส่หมึกกล้วยนี่แหละครับพี่น้องแต่เฮากับเทศเป็นน้ำยำมันครับมีสดมีต้มมีสุกคือกันครับกุ้งก็มีสดครับพี่น้องกุ้งเฮาแช่น้ำปลาไว้พร้อมครับพี่น้องไว้กินสดๆเนาะพี่น้องเนาะ เนาะไปเราไปชมตอนนมบุรีรัมย์ตำแล้วจะเอาไปราดน้ำนมจีนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปราดนมจีนกับกุ้งกับอย่างเนาะพี่น้องเนาะไปรับชมกันครับพี่น้องนี่หม้อเดือดแล้วครับ นี่พ่อมันเดือดได้ที่แล้วเฮากะทิยกลงโอ้หนักแถบพี่น้อง บัดนี้เฮากะทิมาหลังบ้าน นี่ เอายินน้ำมันออกจังน้อย ครับเทใส่น้ำเย็นเลย นี่ วิธีเท นี่ครับเทใส่น้ำเย็น ยินน้ำเย็นออก นี่ เฮาจับบ่ทันได้มันสีห้อนเฮาก็ยินออก นี่เฮาเปิดน้ำก๊อกใส่เลย นี่ครับพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นมันก็สิเหนียวนุ่มครับพี่น้อง นี่ครับ นี่จับได้แล้วเห็นไหมพี่น้องนี่จับข้าวได้แล้วเนี่ย ครับแล้วเขาก็เดี๋ยวออกเทออกอีกน้ำหนึ่ง ง่ายๆ ถ้าเป็นข้าได้ไปนครพนมพี่น้องก็สิมีนมเส้นมื้อนี้มาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สบายเฮ็ดกินยามใดก็ได้เนี่ยเส้นขาวใส นี่พี่น้อง เนี่ย นี่ เห็นป่ะ ขาวจั๊วะ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มา ได้เมนูนี่ครับ ตั้งเมนูซื้ออหย่างให้ กุ้งลุยสวนพี่น้องมานี่ครับ มาเลย ฮะ
ตำทะเล
ตำทะเล นี่เขาตักลาดเลยนมเส้นอยู่ทั้งใต้เลยพี่น้อง เนี่ย เอ้ย เทิงหมึก เทิง กุ้งดิบกุ้งสดหมึกพี่น้อง เนี่ย เนี่ยเบิ่งที่ล่ะ ถ่ายเอาคักๆลูกถ่ายเอา ในกฐินในสตอพี่น้องมา โอ้สตอแพงดิพี่น้องช่วง
โอ้ มันจะแซ่บเบิ่งผักกันหลายๆเอา
อ่ะ ถ่ายยัง
ฮะ
ถ่ายรูปยัง
พอแล้ว
อ่า มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ ตำทะเลสูตรระเบิด ของหนุ่มบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เผ็ดเผ็ดระเบิด อืม มาเด้อพี่น้องมันสิหล่นเด้นี่ มันหลายโพด คุณนะ เป็นตาแซ่บบ่ มาพี่น้อง อือหือ นี่ครับ
ว่าแม่เจ้าอิ่มแล้วบ่
กุ้งลายเสือเลย อืม
มันเขาห้องท้องมันถือว่าเจ็บท้องแล้วแดดมัน พี่น้องเบิ่ง
ครับ
เอาพี่น้อง
หมึกไข่ นี่อยู่ข้างใต้น้ำเส้น
คือบ่มีส้มอ่ะเออนี่
อืม
ก็เลยจะสดสด
ครับพี่น้อง อืม อืม กระถิน อืม ซุปก็มี นี่ครับอันซุป นี่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องใส่มือ
เอาโลดคำจะบ่แซ่บเขาว่า
น้ำเส้นอยู่ทางล่างเด้นี่ ก้าวขึ้นมา อืม
ไข่มดแดงก็ใช้ได้
อืม
ถาดมันน้อยโพดต่อเป็นกะละมังของชนะ
อืม
ปากมันหน่อย
น้ำซุปก็มี พี่น้องน้ำเส้น แซ่บๆ อืม
เป็นตาแซ่บดะ
อืม
เอาเผ็ดเลยล่ะ
เอาส่วน
พี่น้อง อืม เส้นเหนียวนุ่ม กุ้งลายเสือตัวนี้พี่น้อง ทั้งดิบทั้งสุก
กำลังสินั่งให้บ่เนาะ
อืมกำลังจะลุกนั่ง
แซ่บพี่น้อง น้ำเส้นข้างล่างกับยาหลายเล่นอืม
อยากกินข้าวข้าวปุ้น
อืมพี่น้อง อืม
พักเขาบ่ได้อึดบ่ได้อยากเลยพี่น้องเนาะทำบ่เห็น
ตัวผู้ อืม กดต่อเฮ้ย คือน้ำจิ้มมันอยู่เลย อืม ครับ ก็
ห้องเขาบ่ตำ อันนั้นอีกเนาะน้ำจิ้มอีกเนาะ
มาตำ อืมพี่น้อง สดๆเลย
ใช่ที่โอ้เสียบนปี มันแก่มันก็เกอย่างเดียว
อืม
อือๆ มาพี่น้องกินกันหลายๆคนแซ่บ
อืม มะระก็แซ่บ
เขาอีฟางเทียนนี่เหรอเนาะ
อืม
อืม
เนาะ น้ำเสียนพี่น้อง อืม อันนี้ตัวสุกพี่น้อง แซ่บ ตำทะเลลุยสวน ตัวนี้ เพราะว่ามันหลายอย่าง ปูไล่อัน กุ้งลายเสือเลยพี่น้องเนี่ยตัวนี้โอ้แซ่บแน่น สดๆเลย น้องกินกับเส้นเหนียวนุ่ม อืม อืม
อืมเอาเอ
อืม
เอบันนี้นะเบิ่ง
มันนี่สุกบ่เนี่ย
ถูกแล้ว
มา
ลวกแล้วเนาะ
อืม เนื้อกุ้งคือหวานใช่ปะ
ว่า กุ้งเสือเนาะเฮ้ย
กุ้งเสือมันหวานเลย กุ้งแม่น้ำ
กินให้พี่น้องเบิ่งดู
กุ้งแม่น้ำ
นั่นละ กินไม่เขากินกินอ่ะ
อืม อืมพี่น้อง อืม
มันคงมาขึ้นโตอีกเอาเบิ่ง
หมึกไข่เนี่ย อืมไข่มันอยู่นี่ ตักไปอ่ะ อืม
มันสุกบ่ล่ะใคร
โคกเนาะ แอบพี่น้อง ก่อน อืม
ปิดตูมาอันก็จะเบิ่ง
อืมตัวนี้ไงพี่น้อง
ซาซิมิจุ่มปลาแดก
อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกินหม่องเก่าเวลาเดิมคือเก่า
แซ่บคือเก่า มันจะโอนมาประมาณ
อุ้ยมันนะ
อืม อืมตัดต่อ
บายเลยพี่น้อง
นี่ หมึก อืม
เป็นไดแน่น
อืม
แน่นปานผู้สาวสำน้อยกับจับว่ะ
เราก็หน่อยบ่เนียนแล้ว ต้องผู้สาวซ้ำไงแล้วเรื่อง
โอ้แสบท้องเจ้าๆเลยเด้อ
ครับ มันก็แซ่บพี่น้อง อืม อืม
เนื้อมันนุ่มดี กุ้งนะ
เนื้อมันแน่น
อืมนุ่มนุ่ม บุข้าวความ ปกติเขาค่อยกินกุ้งแช่น้ำปลาสองตัวค่อยจะพอแล้วเด้อ
มันบ่คาวดอกกุ้งมัน กุ้งเขาเลี้ยงได้เลี้ยง แหลมสิงห์แถวแหลมสิงห์เขาเลี้ยงกุ้งมัน ยังไปหาเลี้ยงเขาอีกนะเฒ่าๆ
เออพี่น้องมา อืมที่เมดอ่ะ อืม เผ็ด จนปากแดง อืม อืม เผ็ดพี่น้อง
กินคักกินแน่เลย ทำเงินก็ยังไม่ไหวแล้วพี่น้อง สู้ตายอีหลีปะ
จนปากซ่าพี่น้องเผ็ด อืมปลาหมึก อืม
มันยังบ่แก่ค่ะอันในมันยังขาวอยู่เนาะ
อืม
อืมในมันขาวท่านแก สงกรานต์นี่พอดี
อืมน้ำบอกไว้พี่น้อง
เบิด
เผ็ด ว้า ขอโทษขออภัยแล้วพี่น้องทั้งขี้มูก ทั้งน้ำตาไหลเผ็ด แป้นไอแลนด์ เดี๋ยวปลาหมึกชิ้นหนึ่ง ตอนนี้เพื่อนพี่น้องก็กินคำหนึ่งก็คือสิ่งอื่นมาลงวะ ครับผู้ใดมาคลิปนี้ ตำหยังเฮ้ย
ตำทะเลเดือด
ตำทะเลเดือดพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้ให้ช่องหนุ่มวิลัมพร้อมครับคลิปนี้หนุ่มวิลัมเอาไว้ทำนี้ครับสวัสดีครับ